นี่ติดเขาด้วย เราวิ่งตรงนี้เลยนะเราไม่ถ่าย
อยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวแม็กจะขึ้นไปถ่ายตรงนู้น เอาถ่ายเรียงด้วยก็ถ่ายเรียง เฮ้ยโพสเตี้ยไปอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวแม็กจะถ่ายรูป เฮ้ยโพสเตี้ยอยู่ข้างหน้าดิ ไปไปไป
มามา
เรียงเรียงตามลำดับความสูง ข้างบน
อันนี้มันเป็นกากมะพร้าวแล้วดูซีน
มามามาเอียงคอเอียงคอ
เอียงคอ
เอียงคอเอียงคอ
ไหนแม็กอะยังไม่ขึ้นเลย
ท็อปท็อปอยู่ข้างหลังท็อป
ฮะ
เรียงเรียงตามลำดับความสูง
สวัสดี
เขาจะถ่ายอย่างข้างบนเลย
อ่าสวัสดี
เอียงคอเอียงคอ
ดอกอะไรไม่รู้
โอ้ยเอียงคอมา
มาแล้วมาแล้ว
ไกลไปไหม
เฮ้ยเอียงเอียงเอียงคนคนทาง
โอ้อืมโอ้ย โอ้ย
โอ้
มาแล้วมาแล้วโอ้ย
ไปนี้
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเราจะเจอนิ้วงามแล้วเนี่ย
แล้วหนาว
โอ้ตายแล้วกล้องฉัน ไปแล้ว เบิดอารมณ์ไม่เหลือ โอ้ย
อยากเกิดเป็นดอกอ่ะ
ไป
อยากเกิดเป็นดอกอ่ะอยากได้ค่ะถ่าย
เอาอย่าพึ่งมิวถือถ่ายหน่อย
แต่ละคนถ่ายไม่สวยเลย
ไม่ภาพนี้ลำบากใช่ไหม
เอามันกลับไม่ได้
เรารู้สึกสั่นหนามาก็แต่รถ รถโม่ยาน
โอเค สามสองหนึ่ง โอเคกันเสียรูปหนึ่งเอา
ตรงนี้ตรงนี้หนักนะ
โอ้อันต่ำสุดเลยบัว บัวต่ำสุดเลย กิ้งอยากเป็นดอก
เอานะถือให้หน่อยนี่ถ่ายคลิปนะจ๊ะ
ดอกกิ้ง
ดอกไม้
เอาไม่ไปเสริมคนนึงอ่ะ
ไปอุ้ม
ไปสิ
นี่แบบสามดี
วาริน
เฮ้ยเราด้วยดีเราอยากถ่าย
สาม
ท้ายเดี่ยวท้ายเดี่ยว
สาม
กิ้งมาอีก
เออ
ไม่สวยอ่ะ
สามสองหนึ่งโอเค
เดี๋ยว
เอาไปอยากเข่าไปนะ
หยอดจนหัวเข้าเตรียมหมดแล้วสามสองหนึ่ง
ถ่ายให้มันหน่อย
ท็อปเอาเข้ามาเข้ามาไงเอาเข้ามาเลย
เอาสิ
เข้ามา
ท็อปสามดี สามดี
เข้ามาอีก
บัว
ทะลุเลยทะลุทะลุทะลุ
สองสาม
ไปสักสี่คนแล้วทำหน้าเหมือนคุยกันดิ
อุ้ย วาลินเต็มดอกไม้เลยอ่ะ เต็มดอกเลย
นี่แหละเขาเรียกว่าดอกไม้บาน
ดอกไม้บาน
เขาไม่ได้ตั้งใจบาน
ดอกไม้บาน ดอกไม้วาลินบาน
บานบาน ดอกไม้ ดอกไม้วาลินบาน
ดอกที่สุดอะดอกที่สุด
มันจะอยู่ตรงที่นั่งตรง
ดอกนี้โคตรทรมานเลย
โอ้ยไปเถอะ
เดี๋ยวไปถ่ายที่เกาหลีปะ
ไม่
ยังไงยัง
อยู่
ไงบ้างนะ
เออฉันไหนอะ
คู่จินห้องเรานะครับ
ครับ
คู่จินห้องเรานะครับ
แม่งตายหัวเองอ่า
คู่จินอีกคู่นะครับ คู่จินห้องเราอีกคู่นะครับ บรรยากาศครับบรรยากาศ
เขาเรียกว่าหวังแต่เด็กนะครับเนี่ย
โอ้โหหวังแต่เด็กครับหวังแต่เด็ก บรรยากาศรอบๆครับ โอ้โหสองพี่สอง
ลูกได้ถ่ายรูป
ยังมองไม่เห็นเลยครับ
ไม่ได้รูปเดียวเลย
ไม่ออก